เขาจะถูกเย้ยหยันตลอดว่าไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้หรอก
แค่นี้พอแล้ว
เอาไปประสานก่อน แต่ว่าในเรื่องนี้เดี๋ยว
ยังจบแล้วเดี๋ยวได้คุยนอกรอบอย่าเพิ่งไปเป็นข่าวนะเดี๋ยวคุยกันก่อนนะ
ก็มีเรื่องแฟนนะคะแฟนเก่ามาข่มขู่อะก็เขามีการปล่อยภาพคลิปหลุดหนู แล้วก็พูดข่มขู่ก็เคยทำร้ายร่างกายอะค่ะแล้วก็มาข่มขู่คนในครอบครัวค่ะ
เหตุเกิดนานหรือยังครับ
ไม่นานค่ะเมื่อเดือนที่แล้ว
อ่ะแล้วก่อนหน้านี้เราได้เอ่อร้องเรียนยังไงบ้าง
เคยเคยค่ะ
แจ้งความที่ไหนครับ
ไปกลับไปแจ้งความที่ที่บ้านค่ะที่
สภอะไร
ราชบุรีค่ะราชบุรีใช่ค่ะ
ราชบุรี
แล้วจนผ่านมาทุกวันนี้ก็ยังมีการข่มขู่อยู่ตลอด
ใช่ค่ะแต่เขาก็ยังมีส่งข้อความมาว่าจะทำร้ายร่างกายแบบว่าข่มขู่แบบครอบครัวเราอย่างเงี้ยจะไม่ให้เราอยู่เป็นสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้นี่เราได้เดินทางมาพบผู้บัญชาการภาคสองครับอยากให้ท่านช่วยเหลืออะไรบ้าง
ช่วยภาควินัยเขาอะค่ะเพราะว่าเขาข่มขู่คุกคามมากไปแล้วก็ทำให้เราเสื่อมเสื่อมเสียแล้วก็สภาพจิตใจตอนนี้แม่หนูก็แย่ด้วยเพราะว่าเขาเอาส่งไปให้ในครอบครัวดู
หมายถึงว่าคนที่เป็นแฟนเราก็คือเป็นข้าราชการตำรวจอยู่สภไหนครับ
ใช่ค่ะ เขาอยู่สืบภาคอะค่ะ
อยู่สุขา
แค่จ่าค่ะจ่าสิบตำรวจใช่ค่ะ
ทำไมไม่รับแจ้ง
เอ่อสภ.ราชบุรีเนี่ยรับรับแจ้งเอ่อลงบันทึกประจำวันไว้แต่ที่หนองปรือเนี่ยไม่รับ
ใช่ค่ะ
เขาให้เหตุผลไหม
เขาบอกว่าเป็นเรื่องของผัวเมียให้มาเคลียร์เคลียร์กันก่อนแต่ว่าเขารู้จักกันหมดแล้วเขาหนูก็เข้าใจแหละ
ได้รับการประสานงานจากในส่วนของน้องอะครับว่า ถูกในส่วนของนายตำรวจคนนี้ครับ ที่สังกัดอยู่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคสองเนี่ย มีการนำรูปหรือคลิปวิดีโอเนี่ยครับที่มันเป็นคลิปหลุดของน้องเขาเนี่ยไปแปะบน Facebook นะครับแล้วเราก็มีการพูดคุยว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยเราเรามีการพูดคุยหรือหาทางออกอะไรยังไงไหมทางน้องเองก็บอกว่า มันหาทางออกไม่ได้เพราะทุกครั้งที่มีการพูดคุยเขาก็ไม่เคยปรับเปลี่ยนเรื่องของพฤติกรรมในเวลาเขาถูกทำร้ายร่างกายหรืออะไรก็ตามเขาไปแจ้งความเมื่อก่อนนี้ไปแจ้งที่สภ.หนองปรือตำรวจก็ไม่รับแจ้งน้องเองก็เลยต้องไปแจ้งความที่ที่ราชบุรีตรงนู้นไว้เป็นหลักฐานก่อนเพื่อเพื่อที่จะป้องกันในส่วนของตัวเขาแล้วก็ครอบครัวเขารวมถึงลูกเขาด้วยทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคือพอเวลาทำอะไรเขาไม่ได้ ทางนี้เองเขาจะถูกเย้ยหยันตลอดว่าไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้หรอก วันนี้เราก็เห็นว่าในส่วนของพี่เปียนะฮะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยมารับตำแหน่งใหม่ตรงนี้ด้วยน่าจะยังไม่รู้จักคุ้นเคยกับในส่วนของตำรวจคนที่ก่อเหตุดังกล่าวเนี่ย ก็เชื่อว่าในส่วนของผู้บัญชาการเองน่าจะให้ความเป็นธรรมกับน้องเขาได้เราจึงพาเขามาในเรื่องนี้เพื่อที่จะดำเนินคดีในเรื่องของนำภาพลามกอนาจารเข้าสู่คอมพิวเตอร์รวมถึงหาทางออกในในช่องทางอื่นๆให้กับทั้งสองฝ่ายว่าให้น้องเขาเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติครอบครัวของเขาเองจะได้สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วตอนนี้ในส่วนที่ เป็นความกดดันของน้องเขาก็คือ เมื่อมีการนำรูปโป๊เปลือยไปมีการไปโพสต์เนี่ยแม่เขาก็เกิดภาวะความเครียดครอบครัวก็เกิดความเครียดรวมถึงลูกเขาที่อนาคตอาจจะ ต้องมารับรู้เรื่องนี้ด้วยเนี่ยก็ก็อาจจะเป็นปมด้อยของเด็กไปด้วยก็เลยอยากให้ในส่วนของผู้บัญชาการเนี่ยดำเนินการในส่วนของคดีแล้วก็ดำเนินการในส่วนของขั้นทางทางวินัยกับนายตำรวจคนดังกล่าวให้ให้ให้กับน้องเขาครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ